โหพี่ทิพย์ไปซื้อกระเพาะปลามาจากไหนเนี่ย
พี่สั่งมาจากแถวเยาวราชจ้ะน้องเมย์ร้านเนี้ยมีที่จอดรถด้วยนะ รับบัตรเครดิตด้วย แล้วก็มีที่นั่งประมาณ 30-40 ที่นั่ง สั่ง Delivery ก็ได้
หูพี่ทิพย์รู้ได้ไงเนี่ย
นี่ไง
ข้อมูล Extra Content หมวดร้านอาหาร ให้บริการข้อมูลรายละเอียดของร้านอาหาร ตัวอย่างเช่น จำนวนที่นั่งที่ร้านอาหารสามารถรองรับได้ ประเภทของร้านอาหาร และข้อมูลอื่น ๆ ที่สามารถนำไปใช้วิเคราะห์ต่อยอดได้
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทาง NOSTRA สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย